ท่านสาธุชนทั้งหลาย ขณะที่ท่านรับฟังรายการข้อคิดอยู่นี้ พอเรานึกถึง ความเป็นไปหรือสภาพของมนุษย์ โดยทั่วๆไป ทั้งใกล้และไกล จะมีว่า บางคนก็กำลังดีใจหัวเราะ แต่ว่าบางคนกำลังเสียใจร้องไห้ การร้องไห้และเสียใจของคนเรา จะมีอยู่โดยทั่วไป จะมีจำนวนไม่มากไม่น้อยกว่ากันนัก ทั้งนี้ก็เป็นไปตามธรรมดาของคน ความดีใจเสียใจ ย่อมจะวนเวียน อยู่ในความรู้สึก ในชีวิตของแต่ละคนนั้น จะต้องพบแน่นอน บางครั้ง บางวันบางเดือนบางปี ก็ดีใจยิ้มแย้มแจ่มใส แต่ว่าบางวันบางเวลาบางครั้งบางปี มีแต่ความเศร้าใจเสียใจ นี่คือความจริงของชีวิต ความดีใจเสียใจที่เกิดขึ้น กับคนเรานั้น จะมีมากน้อยไม่เท่ากัน บางคนถึงจะกระทบกระเทือน กับเรื่องที่ จะต้องเสียใจเศร้าใจ ก็เสียใจไม่มากนัก แต่บางคนนั้นทุกข์ทรมานเป็นอย่างยิ่ง ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่า เรื่องของกำลังใจ เรื่องของความรู้สึกนั้น เป็นไปได้ต่างๆกัน บางคนมีกำลังใจที่สูง ถึงแม้จะกระทบกระเทือน พออารมณ์ที่ไม่พึงปรารถนา ก็ยังพอสู้พอพอทน แต่บางคนมีกำลังใจน้อย กระทบกระเทือนก็ทำให้หวั่นไหวได้ง่าย กำลังใจนั้น เป็นสิ่งที่พอที่จะหาได้ คือก็ทำให้เกิดขึ้นได้ ก็เหมือนกับกำลังกายของเรานั่นเอง ผู้ที่มีสุขภาพดี มีกำลังกายสมบูรณ์แข็งแรง ก็สอแสดงว่าเป็นผู้ บริหาร คือออกกำลัง ทำให้สุขภาพสมบูรณ์ เกี่ยวกับเรื่องอาหารบ้าง เกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังบ้างเกี่ยวกับอารมณ์บ้าง แต่ถ้าหากจะเป็นไปเพื่อกำลังใจโดยตรง นั่นก็คือ การใช้หลักธรรมในทางศาสนา เพราะเป็นเรื่องโดยตรง ของที่มาของกำลังใจ และโดยตรงอย่างยิ่งก็คือเรื่องของการภาวนา หมายความถึงการอบรมจิตใจ ทำให้ใจนั้น ได้หยุดพัก ได้รวบรวมกำลังใจ แล้วก็เพิ่มความรู้ความเข้าใจ เมื่อมีกำลังใจมีความเข้าใจทั้งสองอย่างผสมรวมกัน ก็จะทำให้ ผู้นั้นปฏิบัติตน เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ ความทุกข์นั้นมีอยู่ แต่เอาชัยชนะได้ เนื่องจากกำลังใจนั่นเอง ดังที่ได้กล่าวมานี้จะเห็นได้ว่า เรื่องของการอบรม เรื่องของการภาวนา เป็นเรื่องจำเป็น เพราะเราจะต้องพบกับความทุกข์อย่างแน่นอน เมื่อสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาเป็นความทุกข์เกิดขึ้น คนอื่นช่วยเราไม่ได้ นอกจาก เราจะช่วยตัวของเราเอง เป็นเรื่องสำคัญ ดังนั้น ทุกเช้าเข้านอน ควรจะพิจารณาถึงเรื่องของจิตใจ หรือแม้แต่เวลา ที่เราว่าง จะเป็นเวลาไหนก็ตาม ถ้าเราได้สำนึก ถึงเรื่องกายเรื่องใจ เรื่องความรู้สึก เรื่องการรับอารมณ์ ก็จะรู้จักตัวเองมากขึ้น ว่าเราควรจะปฏิบัติอย่างไรกับตัวเรา ควรจะปฏิบัติอย่างไรในระหว่างตัวเรากับคนอื่น และถ้าหาก จะมีอะไรเกิดขึ้น แก่ตัวของเรา เราจะปฏิบัติอย่างไร เหล่านี้ ล้วนแล้วแต่เป็น วิธีการ แก้ปัญหา ให้แก่ตัวเราทั้งสิ้น ถ้าหากเราจะไปเตรียมกายเตรียมใจ เมื่อภัยมันมาถึง แน่นอนย่อมทำไม่ได้ ทั้งนี้ท่านคงจะเห็นได้ จากเหตุการณ์หลายๆอย่างในชีวิตของท่าน การงานที่ท่านรับผิดชอบอยู่ ที่จะเป็นไปด้วยดีนั้น เพราะท่านใช้เวลา ในการเตรียมตัว คือไม่ประมาท ระมัดระวัง สั่งสม และทำความเข้าใจให้แก่ตัวเองอยู่เสมอ การปฏิบัติธรรมหมายถึงการไม่ประมาทต่อชีวิต สั่งสมความดี โดยตรงก็คือกำลังใจ ให้สงบให้รู้ และสามารถที่จะรับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ด้วยสติปัญญา นี้นับว่าเป็นความประสงค์อย่างยิ่ง แม้ท่านผู้ฟังได้รับความปรารถนาดี มีความเจริญผาสุกจงทั่วกันทุกท่านเทอญ